พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง ดังนั้นผมถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันต้องเป็นหลักของประเทศคำถามถามว่าแล้วทำไมไอ้นักการเมืองพวกนี้จะมาล้มรัฐธรรมนูญปราบโกง ขออนุญาตพาดพิงไปยังพรรคการเมืองที่ถือว่าเป็นพรรค DNA ของลุงตู่ทำไมท่านไม่ปกป้องรัฐธรรมนูญปราบโกงของลุงตู่ทำไมท่านไปเห็นพ้องกับไอ้พวกนี้ที่จะมาล้มรัฐธรรมนูญปราบโกงของลุงตู่ท่านจะไปอ้างว่าจะทำประชามติยกเว้นหมวด1หมวด2เพื่อปกป้องสถาบันการปกป้องสถาบันเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนอยู่แล้วจิตวิญญาณของลุงตู่นะเท่าที่ผมติดตามเรื่องปกป้องสถาบันแทบไม่ต้องพูดถึงเลยมันอยู่ในหัวใจอยู่แล้วงั้นท่านจะมาอ้างไอ้เรื่องการปกป้องสถาบันให้ท่านอ้างไอ้การปราบโกงนี่คือเป็นมรดกที่สุดยอดที่ลุงตู่ได้ทิ้งไว้ผมขอเตือนท่านนะไม่งั้นท่านจะมาอ้างดีเอ็นลุงตู่ไม่ได้นะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญที่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญพวกนี้ชอบอ้างว่าเขาต้องการรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเอากันพูดกันตรงกันถามว่าถ้าคุณต้องการรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญของลุงตู่เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่พี่น้องออกมาทำประชามติผมถือว่าถล่มทลายนะเพื่อให้พี่น้องเห็นภาพนิดหนึ่งคือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดมันไม่ควรจะแก้ได้ง่ายๆเราต้องยอมรับตรงนี้แต่ไอ้พวกนี้มันกลัวการที่มันจะล้มรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงของลุงตู่ออกมันต้องการจะล้มง่ายๆซึ่งผมว่ามันไม่แฟร์รัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดไม่ควรจะให้ล้มได้ง่ายๆการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ควรจะให้แก้ไขได้ง่ายๆเพราะอันนี้มันก็เป็น concept อยู่แล้วเพราะเขาต้องใช้รัฐสภาโอ้ต้องขานรายชื่อเป็นรายบุคคลคือต้องเป็นวาระ1วาระ2วาระ3ต้องให้พัก15วันอ่ะคือไม่เหมือนกฎหมายปกติที่ทุกอย่างปุ๊บปุ๊บเป็นไปตามขั้นตอนนะรัฐธรรมนูญมันต้องแก้ยากกว่าพระราชบัญญัติถ้าคุณอ้างว่ามันเป็นผลพวงของเผด็จการงั้นพวกคุณก็เป็นสสที่เป็นผลพวงของเผด็จการไอ้ที่ตัวเองเป็นผลไม้ที่กลับไม่ว่าอะไรกลับจะไปทำลายรัฐธรรมนูญในขณะที่พวกคุณเองเข้ามาเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้สาระอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องด้วยหลักของการทำประชามติเพราะศาลรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ถ้าคุณจะแก้เป็นรายมาตราคุณแก้ได้แต่ถ้าคุณจะล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเลยคุณจะร่างใหม่ทั้งฉบับคุณจะต้องทำประชามติเขาวางกฎเกณฑ์ไว้2ขั้นตอน 1. ประชาชนต้องออกมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เช่นถ้ารัฐธรรมนูญปี 60เนี่ยประชาชนมีสิทธิ์50ล้านคนจะต้องออกมาไม่น้อยกว่า25ล้านคนซึ่งผมว่าแฟร์และในส่วนที่ออกมาเนี่ยฝ่ายเห็นชอบและไม่เห็นชอบจะต้องชนะเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์คือรัฐธรรมนูญของลุงตู่มีสิทธิ์50ล้านออกมา29ล้านกว่ากึ่งหนึ่งคือ25ล้านที่ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องฝ่ายเห็นชอบจะต้องมากกว่ากึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์นั้นออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ29ล้านเศษ แต่ของลุงตู่เนี่ยชนะมา16ล้านมันก็เกินประมาณ15ล้านมันก็เกินอยู่แล้วคุณจะล้มรัฐธรรมนูญปราบโกงของลุงตู่นะที่รัฐธรรมนูญของลุงตู่ มาด้วยการชนะ คือณขณะนั้นแม้เกณฑ์ไม่บังคับ แต่ก็ชนะ2ชั้น ชั้นแรกชนะคือประชากรมี50ล้านมา29ถือว่าเกิน25ล้านเกินกึ่งหนึ่งเห็นไหมชนะครั้งที่1แล้วและอันที่2คือใน29ล้านเนี่ยเห็นชอบ16ล้านกว่าก็เกินกึ่งหนึ่งของ29แล้วงั้นรัฐธรรมนูญปราบโกงของลุงตู่เนี่ยชนะประชามติ2ขั้นนะแต่ปรากฏว่าคุณจะคว่ำรัฐธรรมนูญของลุงตู่คุณจะตัดว่าไม่ต้องออกมามากก็ได้มาเท่าไหร่ก็ได้เหลือแค่ขั้นเดียวสมมติว่าอย่างที่บอกว่า50ล้านคน52ล้านคนออกมา1ล้านคน แล้วก็ใน1ล้านคนเห็นชอบ600,000แล้วชนะคุณถือว่าชนะเหรอเฮ้ยเขาชนะมาแบบ2ขั้นแต่คุณจะคว่ำคุณคว่ำแบบคุณเอาเปรียบนี่แล้วคุณมาอ้างหรือว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนแต่กลัวประชาชนไม่ออกมาอ้าวคุณย้อนแย้งคุณบอกรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณต้องการรัฐธรรมนูญของประชาชนแต่ก็จะคว่ำรัฐธรรมนูญของลุงตู่ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงคุณแก้กฎเกณฑ์เอาง่ายๆเพราะคุณกลัวประชาชนไม่ออกมาเอาไหนว่าคุณบอกว่านี่เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนล่ะทำไมคุณกลัวประชาชนไม่ออกมาแล้วคุณมั่วสิพวกนี้กำลังจะปล้นอำนาจประชาชนโดยอ้างประชาชน hidden ที่อยู่ในใจเขาคือเขาต้องการจะทำลายการปราบโกงเขาต้องการทำลายเรื่องจริยธรรมเพราะพวกนี้มันจะทำให้พวกนักการเมืองเกเรนักการเมืองชั่วๆเนี่ยอยู่ยากขึ้นเป็นรัฐมนตรียากขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับนี้พวกนี้กลัวการตรวจสอบพวกนี้จะทำลายองค์กรอิสระซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าพวกนักประชาธิปไตยในระบอบประชาธิปไตยการตรวจสอบเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยแต่ไอ้พวกนี้กลัวการตรวจสอบจะลดอำนาจของปปช.ลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญลดอำนาจขององค์กรอิสระการที่เขาจะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับไม่มีอะไรเลยมีแต่ทำเพื่อตัวเอง